ดวงความรักนะคะ และการเงินชาวราศีกุมในภายในสามวันนี้ แล้วจะแถมวิธีมูยังไงให้ความรักสมหวังนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันก่อนนะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ ภายในสามวันนี้นะอ่ะเพียงนะคะ อ๋อ การเงินดีนะ คุณควบคุมได้หาเงินเก่งนะ มีโชคมีลาภด้วยนะ อ่า เจ้าตัวนะคะ ตอนนี้การเงินนะคะ คุณหาเงินเก่งนะคะ แต่รายจ่ายก็ได้ดูแลครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวนะ ชาวราศีกุมนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินนะช่วงนี้นะคะ มีมีเงินมาจากหลายช่องทางนะ อาจจากงานประจำและงานเสริมนะคะ หรือโชคลาภก็เป็นได้ แต่รายจ่ายก็เยอะ รายได้ก็เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภายในสามวันนี้ยังไงชาวราศีกุมเนี่ย ถ้าได้เยอะจ่ายเยอะ ได้น้อยจ่ายน้อย ยังไงเสมอตัว การเงินดีค่ะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะ ความรักของชาวราศีกุมในสามวันนี้นะคะ ความรัก อุ้ยรอ รอใครอยู่ อ่ะดูซิ คุณจะได้เจอคนถูกใจนะ คนโสดนะ ส่วนคนที่มีแฟนคนทางไกลเนี่ย ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยอยู่กับการรอคอยนะ หรือคนโสดมีโอกาสเจอคนทางไกลได้ด้วยเช่นกัน คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา หรือคนอายุต่างกัน หรือบางท่านเนี่ยคิดถึงแฟนเก่านะคะ ลืมไม่ลงนะคะ กลุ่มบางท่านเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องความรักเก่าๆนะ ไม่ยอม ไม่ยอมมองไปข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยคุณมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา และจะมีคนเข้าหาเยอะนะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมรู้สึกว่าจะเสน่ห์แรงนะ อ่า เป็นคนจิตใจอบอุ่น อ่า มีบุคลิกอบอุ่น อบอ้อมอารีนะคะ ไม่แปลกที่จะมีคนเข้าหานะ มีคนมาชอบคุณเยอะแยะเลย เพราะคุณเป็นคนจิตใจดีนะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงใครเห็นใครรักนะ อ่า มีคนมาชอบคุณแน่ๆ ภายในสามวันนี้ คนโสดจะได้เจอคนถูกใจ คนฐานะการเงินดี คนมีอ่า ฐานะการงานมั่นคงนะคะ แล้วอาจจะได้เจอคนทางไกลด้วย มีโอกาสเจอต่างชาติต่างศาสนา อ่ะ มามูกันดีกว่า มูยังไงให้ความรักของคุณ อ่า สมหวังโรแมนติกนะ อ่ะ มาดูกันนะ อ่ะ ขอวิธีมูของเราชาชาวราศีกุมมูยังไงให้ความรักสมหวังนะ อุ๊ย ทำบุญนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับความรัก ถวายของคู่นะ แจกันคู่นะคะ ของสวยๆงามๆ เทียนคู่ก็ได้นะคะ ของอะไรที่สวยๆงามๆ หรือซื้อดอกไม้ไปถวายพระ ซื้อเป็นคู่นะจ๊ะ อย่าลืมนะ ต้องถวายแบบของคู่นะ นี่คือวิธีมูของชาวราศีกุม เพื่อให้ความรักของคุณสมหวังนะคะ ใส่บาตร อ่ะอธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิตขอความรักนี่มาอีกแล้วนะคู่นะเพราะฉะนั้นทำบุญช่วงนี้อย่าทำของคลี่นะชาวราศีกุมนะคะให้ทำของคู่ถวายแจกันคู่นะคะเทียนคู่เทียนเข้าพรรษาอะไรก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของสวยๆงามๆเอาไปถวายพระเนี่ยให้ให้จับคู่นะอย่าอย่าถวายของคลี่นะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะทำบุญอ่าอย่าลืมคน อ่าคนเก่าคนครูบาอาจารย์ ไพ่บอกว่าคุณอย่าลืมคน ครูบาอาจารย์นะคะให้คุณทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือครูบาอาจารย์นะคะอ่า วิธีมูของเราก็จะแปลกหน่อยนะพ่อแก่แม่แก่นะอย่าลืมพ่อแก่นะท่านจะส่งเสริมคุณเรื่องความรักในช่วงนี้สาม สามวันนี้ชาวราศีกุมเนี่ยแปลกเหมือนกันนะให้ทำบุญกับคนแก่ ให้ทำบุญกับของเก่าของโบราณหมายถึงครูบาอาจารย์เนี่ยอ่านะคะคุณจะได้ความรักสมหวังนะแล้วก็ถวายของคู่หรือนะคะถ้าใครที่ดูแลปู่พญานาคอยู่เนี่ยอ่างท่านนะอย่าให้เศร้าหมองนะให้สดใสให้น้ำใสสะอาดหรือถวายน้ำ ถวายน้ำพระถวายน้ำปานะนะคะไปวัดเนี่ยซื้อน้ำไปก็ได้นะคะหรือถวายของสวยงามของคู่เนี่ยนะคะแล้วคุณจะสมหวังในความรักนะคะนี่คือวิธีของชาวราศีกุมภายในสามวันนี้ทำยังไงให้ความรักมั่นคงสมหวังขอให้ลองไปทำดูนะคะการเงินดีความรักดีค่ะชาวราศีกุมภายในสามวันนี้มีโอกาสเจอคนถูกใจ